ให้อาหารปลา ในบ่อที่บ้านค่ะทุกคน บรรยากาศนี่แน่ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เวลาเครียดๆก็มานั่ง ปล่อยอารมณ์อยู่ตรงนี้เองค่ะทุกคน ได้เห็นแบบ เออ มีอะไร ให้ผ่อนคลายเนาะในบ้าน ก็มีหลายมุมอยู่ค่ะทุกคน นี่ มีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะคอยดูเขา ก็มีมีทั้ง มีตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็มีตัว ขนาดกลางๆนี่ประมาณ สิบตัวแล้วก็ตัวเล็กๆอีก เยอะอยู่ค่ะมี มีทั้งปลาหางนกยูงมีทั้งแบบปลาที่ไว้กินอ่า อะไรอะที่จะกำจัดยุงอะเนาะลูกลูกยุงอะทุกคน ก็มีเยอะอยู่ค่ะ มุมพักผ่อน <laughs> มุมพักผ่อนค่ะแต่ว่าตอนนี้มานั่งเล่นไม่ได้ค่ะทุกคนมันร้อน อากาศข้างนอกร้อนมากร้อนจน บางทีอะหงุดหงิดเลยนะคะ ร้อนมากอารมณ์คนก็ จะบูดเอาง่ายๆค่ะทุกคนหมายถึงอารมณ์เสียเนาะ อารมณ์เสียนะคะทุกคนอากาศร้อนเป็นเหตุ ดูมีน้องหมาเนาะน้องหมาก็มาทำ ตรงเนี้ยพังหมดค่ะทุกคน จะต้องรื้อทำใหม่อีก จะต้องรื้อทำใหม่เพราะว่าเขามาตะกุยดินขึ้นหมด รอบบ้าน ต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้รดทุกวันก็ เฉาไปตามกาลเวลาค่ะทุกคน เอารากมันออกไปด้วยรากมันยาวพอเราตัดรากมันออกไปปุ๊บ มันเหี่ยวค่ะทุกคน มันเหี่ยวมันเฉาพยายามบำรุงบำรุงให้เขาฟื้นตัวแต่ว่ามันก็ไม่ฟื้นแล้วคงจะต้องหาชุดใหม่อะมาลงค่ะ อันนี้ก็คงจะต้องเอาออกเพราะว่ามันไม่สวยแล้ว มันไม่สวยแล้วก็พยายามหาต้นหมอกต้นไม้มาประดับเนาะเพราะว่ามันในเมืองนะทุกคน ถ้าบ้านไม่มีต้นไม้ซะเลยมันก็ดูดูไม่มีชีวิตชีวาเนาะ ใช่ไหมคะ ถ้าเราเราไม่มีต้นไม้ซะเลยอ่ะมันก็ไม่สดชื่น ในบ้านเนาะมีสัก นิดสักหน่อยพองามมากไปก็รก มากไปก็จะรกจ้ะ เอาพอดีพอดี ก็ทำคลิปสั้นๆให้ดูค่ะว่า รอบบ้านเป็นยังไงมุมนี้ก็มุมให้อาหารปลามุมพักผ่อนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่แวบเข้ามารับชมคลิปให้ก็ป้าจุ๊บขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวป้าจุ๊บจะมาเล่าเรื่องของฝรั่งเนาะ พูดคุยสัพเพเหระค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามนะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ